ครับ หรือว่าสี่แถวครับ ก็จะ4แถวก็จะแบ่งเป็น โซนข้างหน้านะครับ ผมจะเรียกว่าโซนข้างหน้าตลาด ร้อนๆเลยครับ ทำใหม่ทุกวันนะครับ เป็นชุดนะครับ มีชุดเล็กชุดใหญ่นะครับ สั่งแม่ค้าได้นี่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ แกงขี้เหล็กค่ะขี้เหล็กหมู
ตัวนี้แกงขี้เหล็กนะครับ
ขี้เหล็กใส่หมูย่างปลาย่างโขก แล้วก็พะโล้ ค่ะ แล้วก็แกงส้มมะรุม
อาหารแบบ
ผัดหน่อไม้กับหมูสามชั้น
โบราณโบราณเก่าๆหน่อย แต่อร่อยเก่าๆแต่อร่อย
อร่อยค่ะ อร่อยรับประกันเลยซื้อสั่งมาได้มาได้อร่อยยำสด
รับประกันคุณภาพ อร่อยครับ เพราะว่าผมกินบ่อยมาก
เปิดเลย
สวัสดีครับพงษ์ลูกชิ้นปลา Pong Channel สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดครบวงจรเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดิน ดูกับข้าวดูของกินดูของที่มาขายในตลาดนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรมาลงขายบ้าง มีร้านไหนมาบ้างร้านไหนไม่มานะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดู ไปหน้าตลาดก่อนนะครับ ไม่ได้มาเดินหลายวัน ก็เดินทุกวันแล้วครับ แต่ไม่ได้มาถ่ายคลิปครับ มาแล้วเดี๋ยวหน้าตลาดมาดูหน้าตลาดก่อน นี่ครับหน้าตลาดร้อนมากครับ แต่อากาศเย็นแล้ว อยู่หน้าร้านพี่เอนี่แหละครับ หน้าตลาดเราเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศหน้าตลาดช่วงประมาณ4 โมงเย็นเกือบ5 โมงนะครับ นี่ครับเป็นหน้าตลาด ตอนบ่ายๆเย็นๆนะครับ4 โมงเกือบ5 โมงแล้วนะครับ อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนอยู่ครับ ลูกค้ากำลังจะเดินนะครับกำลังเดินตลาดครบวงจรแล้วครับ ตลาดเรามีทั้งหมด4 ซอยนะครับ หรือว่าสี่แถวครับ ก็จะ4แถวก็จะแบ่งเป็น โซนข้างหน้านะครับ ผมจะเรียกว่าโซนข้างหน้าตลาด กลางตลาดแล้วก็ท้ายตลาด อันนี้คือผมอยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้คือซอยที่4นะครับ จะเป็นซอยร้านดอกไม้นะครับ ซอยที่3ซอยที่3ก็จะเป็น ร้านพี่เก๋ร้านชาพี่เก๋คอฟฟี่ปั้นน้ำเป็นตังนะครับ แล้วก็ มาซอยที่2ระหว่างกึ่งกลางตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นร้านลอตเตอรี่นะครับ เป็นศาลเสด็จพ่อร5นะครับ แล้วก็เป็นร้านพี่เก๋นะครับ คือซอยที่2ครับ ร้านพี่เอ แล้วก็ซอยที่1ก็เป็นร้านประมลแล้วก็ปรึกษาซาบะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเดิน นี่ วันนี้สวัสดีครับปรึกษาซาบะ หน้าตลาดเลยนะครับ อยู่ ซอยที่1แถวที่1เลยครับ มีหลายเมนู สั่งได้นะครับมาเดินตลาดก็มาแวะซื้อได้อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดเราได้นะครับ สั่งไลน์แมนได้นะครับโรบินฮูดก็ได้ มีถุงทอง สวัสดีครับแล้วก็มีข้าวมันปลากรายนะครับ ทอดร้อนๆทอดในความร้อนด้วยเพราะอากาศร้อนมาก ข้างหลังก็จะเป็น เฟรนช์ฟราย and fries นะครับทอด ใน corn dog นะครับ corn dog สวัสดีครับพ่อค้า ร้อนไหมครับวันนี้ ร้อนมาก นี่ครับ มาแวะอุดหนุนได้ครับซอยที่1หน้าตลาด ข้างๆเฟรนช์ฟรายก็จะเป็นสวัสดีครับพ่อค้าเครื่องแกงใต้นะครับ มาถ้าจะแบบอะไรขายแบบใหม่ๆใช่ไหมก็วันศุกร์วันพฤหัส วันศุกร์วันเสาร์นะครับจะมีของมาส่งใหม่ๆนะครับ พริกแกง กะปินะครับ กะปิกุ้งแท้ สั่งได้นะครับ แวะมาซื้อที่ตลาดครบวงจรได้มาเจอเห็นพ่อค้าทักได้พ่อค้าก็ยืนรอตรงนี้แหละ ข้างหลังก็จะเป็น มะม่วงร้านผลไม้สวัสดีครับ ร้านพี่ยันวันนี้มะม่วงนะครับ
มะม่วงสุกมะม่วงดิบครับ
มะม่วงสุกมะม่วงดิบนะครับมีน้ำดอกไม้มีเขียวเสวยนะครับ เดินเข้ามาเลยครับข้างเซเว่น แล้วก็ป้าแหม่มวันนี้น่าจะหยุดป้าแหม่มหยุด อันนี้ สวัสดีครับพี่ฉัตรชัยข้าวนึ่งอบไอน้ำ
ร้อนๆครับ
ร้อนๆเลยครับเนี่ยนึ่งใหม่ๆนึ่งอบไอน้ำนะครับ ราคา ไม่แพงนะครับ หน้าตลาดเลยครับแวะมาอุดหนุนได้เลย ข้างกับข้าวก็จะเป็นสวัสดีครับแม่ค้าวันนี้เป็นไก่ใต้น้ำ รสเด็ดเหมือนเดิมครับนี่ทำใหม่ๆหอมมากนะครับ ใครเดินผ่านตรงนี้จะหอมมาก หอมเครื่องแบบหอมมากครับ ผสมกันได้ทุกอย่างนะครับ มี40 50สั่งแม่ค้าได้ แล้วก็เดินไปข้างหลังครับอันนี้คืออยู่โซนที่1ครับโซนที่1หน้าตลาดนี่แหละ ข้างหลังก็จะเป็น ปลาทอดที่ใหม่นะครับ ไก่ตุ๋นฟักมะนาวดองนะครับ นี่ น้ำพริกวันนี้มีน้ำพริก นะครับนี่ปลาทอด ทอดแบบร้อนๆเลยนะครับ ขึ้นใหม่ๆกรอบๆน้ำจิ้มนี่อร่อยมากนะครับน้ำพริกอร่อยมากน้ำจิ้ม นี่ครับ ร้อนๆเลยนะครับนี่ทอดโดยคุณแม่พี่ใหม่คุณยายขายทุกวันครับ ข้างหลังก็จะเป็นไก่ทอดเกาหลีนะครับร้านคุณแม่สวัสดีครับ วันนี้มีวิงวิงด้วยนะครับวิงแซบ นี่ครับ สั่งได้แล้วก็มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับไก่ทอดเกาหลี เลยมาก็จะเป็นหอยแม่นะครับหอยแมงภู่เหมือนเดิมหอยแม่ เหมือนเดิม50 บาท ยังเรียงเป็นแถวอยู่เลยนะครับมาอุดหนุนได้ข้างหลังก็จะเป็นหมูสะเต๊ะนะครับหมูสะเต๊ะคุณอ่อนครับ กำลังย่างใหม่ๆร้อนๆเลยครับ ทำใหม่ทุกวันนะครับ เป็นชุดนะครับมีชุดเล็กชุดใหญ่นะครับสั่งแม่ค้าได้นี่ครับตามราคานี้ได้เลย ชุดเล็กชุดใหญ่แล้วก็มีหมี่กรอบนะครับ ไปข้างหลัง ก็จะเป็นป้าแดงสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะแกงขี้เหล็กค่ะขี้เหล็กหมู
วันนี้แกงขี้เหล็กนะครับ
ขี้เหล็กใส่หมูย่างปลาย่างโขก แล้วก็พะโล้ ค่ะแล้วก็แกงส้มมะรุม
อาหารแบบ
ผัดหน่อไม้หมูสามชั้น
โบราณโบราณเก่าๆหน่อย แต่อร่อยเก่าๆแต่อร่อย
อร่อยค่ะอร่อยรับประกันเลยซื้อสั่งมาได้มาได้อร่อยยำกบ
รับประกันคุณภาพ อร่อยครับเพราะว่าผมกินบ่อยมาก
เปิดเลย อร่อยมากยำกบ
นี่ยำกบเห็นไหม
กบยำทุกวัน
ยังไม่ได้ลองยำกบเลยนะ
กบยืนพื้นทุกวัน
กบประมาณวันนี้
เปิดเลย
500 ตัวได้ ตอนนี้เหลือ40ตัวนะครับรีบๆ มาทันก็ทัน
เหลือสิ ยังไม่ถึงเลยแค่ขายกันทุก
ขายตั้งแต่ตี 5
ขายตั้งแต่ตี 5นะครับยันเที่ยงคืน
โอ้
โต้รุ่งไปเลย
กบ 40 ตัวแล้ว
อันนี้ป้าแดงยำกบแห่งประเทศไทย
อร่อยมากนะคุณลองมาดู
โอเคอร่อยมาก
ค่ะ
แวะมาเลยครับตลาดครบวงจรมาข้างหลังก็จะเป็นไก่ทอด ไก่ทอดปากใต้สวัสดีครับนี่ทอดใหม่ๆร้อนๆเลยครับ เห็นไหมสวยมากเลยครับวันนี้มีแบบไม้ด้วยนี่ร้อนๆเลย วันนี้มีทุกอย่างเลยนะครับนี่ ทอดปากใต้แท้ดูแม่ค้าเลยครับนี่จากนครศรีธรรมราชนะครับ มีข้าวหมกไก่น้ำจิ้มรสเด็ดหอมเจียวข้าวเหนียวนุ่มๆนะครับ สั่งออกงานได้นะครับเป็นออเดอร์ได้เห็นไหมข้าวหมกไก่ นี่ครับ ใช่ครับออกงานได้พี่จะบอกออกงานได้นี่ สนใจออกงานได้ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับเนี่ยเบอร์โทรมีให้นะครับ อุดหนุนได้ถ้าอยากกินแบบร้อนๆมาที่ตลาดเลยครับตลาดครบวงจร ซอยรังสิตนครนายก56ครับ ปากทางเข้าวัดจันทร์สุขนะครับข้างหลังก็จะเป็น
สวัสดีค่ะ
กล้วยฉาบนะครับสวัสดีครับคุณป้า
กล้วยฉาบมีหลายรสนะคะ
มีกล้วยฉาบมีหลายรสมีหวาน มีเค็ม มีบาร์บีคิวมีชีสแบบธรรมชาตินะครับไม่ใส่อะไรเลยแล้วก็มีมันมี ฟักทองแล้วก็มี
ขนมเปี๊ยะค่ะ
ขนมเปี๊ยะ
มีถั่วอย่างเดียว ถั่วไข่เค็ม
ครับ
ถั่วฟักไข่กลีบลำดวนเค้กกล้วย
มีลำดวน นี่เค้กกล้วยหอม
ค่ะ
20 บาทนะครับอันนี้จะเป็น35 บาทแล้วก็
อย่างร้อยค่ะ
3 อย่างร้อยนะครับมาอุดหนุนได้ทุกๆวันนะครับ มาข้างๆก็จะเป็นสวัสดีครับคุณป้าครับขนมครกนะครับลุงต้นป้าแดงนะครับวันนี้ทำไม่ทันเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่
วันนี้วันอาทิตย์วุ่นวายหน่อย
อ๋อวันอาทิตย์วุ่นวายหน่อยนะครับวันนี้ลูกค้าเยอะ
ลูกค้ามาพร้อมกัน
พร้อมกันไม่ทันเลยนะครับและอุดหนุนได้นะตลาดครบวงจรเรามีขายทุกอย่าง ขนมผลไม้ ทอดยำมีหมดนะครับสวัสดีครับพี่เอครับ อันนี้แถวที่2ซอยที่2เวฟแอนหวานยำนะครับยำมั่ว มีทุกยำครับ ขอแค่สั่งแม่ค้ายำได้หมด ของสดๆหน้าตลาดอร่อยครับ ขายทุกวันนะครับแวะมาได้ตลาดครบวงจร ก็เดินวนไปข้างหน้าครับ วนไปข้างหน้าก็จะเป็น ไปซอยโหซอยนี้ว่างเปล่า <laughs> วันนี้พ่อค้าแม่ค้าอยู่เยอะอันนี้ก็เป็นซอยนี่แหละครับที่ซอยที่3ติดกับ ร้านพี่เก๋น้ำปั่นปั่นน้ำเป็นตังนะสวัสดีครับพ่อค้าสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เก๋ นี่มาช่วงนี้ ติดมาก็จะเป็นผลไม้ร้านแม่พ่อน้องนิกนะครับ ผลไม้เขียวเสวย โลละ35 บาท อร่อยอร่อยครับแล้วก็มีส้มไต้หวันนะครับสวัสดีครับหวานอร่อย สดๆทุกวันนะครับมาขายทุกวัน
หวานเลยมาแล้ว
หวานๆเลยนะครับลูกค้ามาเดินได้นะครับตลาดครบวงจรเรามีครบทุกอย่าง อยากกินอะไรเดินเข้ามาเลยครับ โอ้ ร้านนี้เขาทำอะไร อันนี้ร้านต้มยำทำเงินนะครับ รับผู้ช่วยไหมครับ รับผู้ช่วยไหมร้านนี้ ลูกค้าเยอะมากเลยครับ ใจเย็นๆนะครับแม่ค้า
จ้า
สวัสดีครับ
เออเขาจับบัตรคิวนะ
เดี๋ยวไปหาบัตรคิวมาให้
จะทักเยอะเดี๋ยวแม่ค้าลืม
<laughs> นี่แม่ค้าแบบวันนี้ลูกค้าเยอะมากครับ ร้านต้มยำทำเงิน เย็นๆก็ทำเพลงไปด้วย อาหารเหนือครับ น้องแฮม วันนี้มีซุปขนุน ไก่หมกหน่อไม้ ลาบ โอ้มีหลายอย่างมากไส้อั่วอันนี้ไส้อั่วต้องมาร้านนี้อร่อยครับไส้อั่ว น้ำพริกหนุ่มก็มี หมี่กรอบก็มี ไส้อั่ว เป็นอาหารเหนือนะครับร้านน้องแฮมอาหารเหนือมีหลายอย่างนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นน้ำสมุนไพร ร้านแม่น้องนิกนะครับของน้องนิกน้ำองุ่นมี10 บาทเฉาก๊วย ครับ วันนี้ข้างหน้าคึกคักมากเลยครับแอปเปิลครับแอปเปิล สวัสดีครับแม่ค้า อันนี้ฟูจิหวานกรอบนี่ลูกใหญ่อันนี้ฟูจิจริงๆนะครับ นี่ฟูจิมันจะลูกใหญ่ๆสีนี้ อันนี้จะเป็น วอชิงตัน USA ตลาดครบวงจรซอยนี้คนเยอะครับ แม่ค้าก็ขายดีไปวนไปข้างหลังเป็นซอยที่4ซอยสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นร้านพี่ซัน เนื้อสดนะครับ เครื่องใน ต้มยำต้มได้นะครับลาบได้มี เครื่องให้นะครับ ลูกชิ้นก็มีนะครับลูกชิ้นเนื้อ นี่ครับมีทุกส่วนนะครับของเนื้อนะครับสวัสดีครับ นี่พี่ซันเนื้อสด มาเลยครับอันนี้อร่อยครับ อันนี้เป็นเนื้อแดดเดียว ร้านตำไหมเนี่ย นี่เนื้อโคขุนสดๆอ้าวพ่อค้านึกพ่อค้าเข้าไปอยู่ใน <laughs> หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะครับตลาดครบวงจร แวะมาร้านนี้เลยเนื้อสดร้านพี่ซัน <laughs> มาเลยครับตลาดครบวงจร นี่ซื้อเนื้อแล้วก็มาซื้อผักครับร้านพี่เก๋
น่ากินไหมครับ
ผักสดครบวงจรน่ากินมากครับ
20 บาท
20 บาทนี่20 บาทสดๆเลยนะครับ
ค่าโฆษณาแล้ว
5 บาทมีราคาให้ด้วยนะครับอันนี้ผักหวาน
ผักหวานผักหวาน
ผักหวานนะครับ นี่ราคามีพ่อค้าแม่ค้าร้านนี้โหเยอะมาก สวัสดีครับแม่ค้า นี่ไม่ขายไม่ทันเลยแม่ค้าเนี่ย
นี่ present ดีกว่า
สั่งได้นะครับ
นี่
นี่ present
คนอื่น
นี่ 20 บาท
20 บาท 5ลูก
20 บาท5 ลูกมะนาวครับ
หาได้ไหม
หาไม่ได้ครับหาได้ที่ตลาดครบวงจรที่
นี่มาเลย
ร้านผักครบวงจรนี่ครับ ผักสดครบวงจรมาเลยเนี่ยเบอร์โทรถามได้นะครับ ตั้งแต่เที่ยง มาได้เลยครับมา
บอกว่ามาจากช่องพี่พงษ์นี่คิดราคาพิเศษ
อ๋อโอเคครับ <laughs> มาจากช่อง
แพงเป็นพิเศษ
<laughs> มาจากช่องพงลูกชิ้นปลาพี่ก็คิดราคาพิเศษนะครับ <laughs> พิเศษนี่คือแพงเป็นพิเศษนะครับสวัสดีครับแม่ค้า นี่ผักสดครบวงจรอยากตำไม่มีอยากตำแล้ว สวัสดีครับแม่ค้าหัวฟูเลย
หยุดค่ะหยุดหนึ่งวัน
แม่ค้ากำลังยุ่ง วันนี้หยุด1 วันนะครับอยากตำต้องวันนี้ต้องไปตำเองแล้ว
ค่ะซื้อมะละกอที่ร้านไปตำได้จ้ะ
<laughs> ซื้อมะละกอที่ร้านไปตำได้นะครับ เลยมาก็จะเป็นลุงตึงไก่ทอดไก่ย่างหมูย่างกะทินมสดนะครับกะทิ นะครับไม่ใช่นมสดนี่ไม้ละ10 บาท ย่าง เตาถ่านห้ามกวนใช่ไหมครับนี่ <laughs> กำลังยุ่งนะครับห้ามกวนเห็นไหมครับกำลัง ย่างเลยครับ ติดกับลุงตึงก็จะเป็น พวงมาลัยลุงยอดนะครับร้านสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ร้านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ แวะมาอุดหนุนตลาดครบวงจรได้นะครับอันนี้จะเป็นร้านดอกไม้ของไหว้นะครับ หมากพลูนะครับน้ำแดงธูปเทียนมีหมดนะครับหน้าตลาดเลยครับซอยที่4แวะมาอุดหนุนได้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ